สวัสดีค่ะวันนี้เรามาป่าดึกจังแก่นะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงป่านี้แล้วนะคะ ดูเลยค่ะ ดึกจังแก่โอ้นี่คือสวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วนะคะ วันนี้เข้าสี่คนค่ะ สาวสี่คน เห็ดเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ฉัน
เห็ดอันนี้มันเพิ่งเกิดใหม่เนาะทำไมเราเมื่อสองที่เรามาไม่เจอนะคะขา
อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ขอเป็น มือกล้องให้น้องตรีก่อนนะคะ
ขามันแข็ง
<laughs>
หนาดอกหนาดีจังเลย
ว่า
จ้า
สวยอยู่
บอกว่าถ้ากลิ้งลงไปฝ่ายจะถึงก็นู่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถึงข้างล่างก่อน
มาเอาเอากล่องมา
หนู หนูวิ่งตามว่าท่านเด้อ หนูก็สิคือสิถอดผ้าถุงถอดอันกระโปรงถอดรองเท้าแล่นตามมันเนี่ย
ตรงนี้จะลงไปไม่ได้มา
ชันมากเลยนะ
ชันจริงๆชันมากชันกว่าที่ที่เราเก็บทุกที่เลยเนาะ
ทัน เออนู่นนะอู้นู่นคือหลายแท้
อันนี้ชัน
ไป
มันเยอะมากป้าก้อยเยอะจริงๆ
นู่นน่ะหลายหลายหลายขนาดเลย
เดินอ้อมไปดิ
มามามาป๋องมา เจ้าเดินดีๆเด้อล่ะ
เดินดีๆเด้อ
เดินเดินดีๆเดี๋ยวโอ้เหงื่อแตกเลยอ่ะเหงื่อแตกมากแล้ว
โอ้โหแต่มันเยอะมากเลยอะ
คือใส่ใส่อันนี้มันหนาแล้วมันเหงื่อมันแตกโอ้ยเอา มาเก็บทาง
ตอนนี้แบบเห็ดมันเหมือนกับมันจะเหมือนมันมันขึ้นใหม่เลยแบบมันยัง
ขึ้นใหม่เหรอ
ใช่บางบาง
เออ
บางบางมันเป็นบางมันเป็นรุ่นรุ่นอ่ะ
หลังคลิปที่มีค่ะเพื่อนแบบมันมัน
มันเป็นรุ่นรุ่นอ่ะ
รู้สึกว่ามันจะไม่
นี่
ค่ะ
ไว้มังนี้ นี่เดี๋ยวไม่ต้องไปไหนเลย
ใช่ไหม
ทุกอยู่เนี่ย
แต่มันต้องตีเก็บไปแล้ว
นี่
เนี่ย
เก็บไปไหนน่ะ
เอา
โอ้ย
นี่เก็บไปแล้วแก นี่
อันนี้เอ่อเอาเอาแต่ที่มันสวยๆก็พอพี่ติ๋ม
เขาเอาสวยๆเขาเด็บสวยๆไปแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม
อืม
ก็อันยังยังอันนี้
อันนี้ยัง
พี่พี่ติ๋มก็เก็บตรง
ฮะ
เหรอ
ที่ว่ามันสวยๆ พี่กิมพี่ติ๋มอย่าไปทับเห็ดด้วยนะมันเปื่อยด้วยนะ
เนี่ยเหรอ
เจ้าก็ได้
โอ้นี่นี่นี่วะ สวยไหมเนี่ย
สวยค่ะสวย สวยไหมคะ คุณนะคะสวยไหมคะ คุณนะคะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อุ้ยงามมากเลย สวย นี่ เพื่อนๆดูสิคะนี่ป้ายหิมะ
คุณนะคะสวยไหมคะ
สวย
สวยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่ติ๋มค่ะ
เอาเหรอ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
เห็ดก็สวย คนก็สวย
นั่นเห็นไหมล่ะ
คนทางนี้ใช่ไหมคะทางนี้ใช่ไหมคะสวย
นี่
ขอถอยโอ้ขอโทษนะคะ ซื้อน้ำมูกก็
ทำเลย
นี่เนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวนะคะมันมันเล็กๆมันเยอะค่ะเพราะถ้า ใหญ่ๆไม่เล็กๆเราเอา <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ใหญ่ๆเราเอาเล็กๆเราไม่เอานะคะ
เป็นชุดเลย
ดึงกึบดึงกึบนะ
อุ้ยงามจริง
ไม่ขาด
ไม่ขาดค่ะ
โอ้โหเนี่ยดอกสวยๆมากเลยเหมือนดอกอ่าดอกอะไรนะ
สวยงาม
เหมือนดอกอะไรเนาะเนี่ยค่ะ
เพื่อนยังไม่เคยเจอไง
ดอกจำปา
อุ้ยว่าเก็บเห็ดเนี่ยแบบขมักเขม้นเลยป้าก้อยเนี่ยเห็นไหม
ต้องการน้ำแดงด่วนค่ะ
เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวว่าไปซื้อน้ำแดงก่อนนะคะเดี๋ยวว่ามา ไปสักครึ่งชั่วโมงเลยนะ <laughs> โอ้แต่วันนี้คือขอวันนี้ขอเล่นๆมา มาสักวันหนึ่งนะคะเพราะว่า เพราะว่าเห็ดมันเยอะเราก็ เก็บมันไปเยอะมากก็ไม่รีนะคะ <laughs> เพราะว่าทำไม่ทันค่ะเก็บเอาแต่อันใหญ่ๆก็พอ
สวยเนาะ
<laughs> อะไร อะไรบอกว่าสวยนะเนี่ยวาเหรอ <laughs> มาแอบถ่ายกันอยู่ตรงนี้ แม่
แหม
ยายสี
สีไม่เก็บเนียนเลยอ่ะ
เนี่ยสวยงามนะ
ยายสี
<laughs> ยายสีมาเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ดอกเขาสวยเห็นไหม
อืมแต่นกสวยๆ เก็บสิคะ
โอ้เก็บก็ได้ค่ะอึบ
เดี๋ยวข้างล่างเจ้ายิ่งสวย
อึบอึบ ข้างล่างนะ
นู้นนะข้างล่างขาเจ้า
ข้างล่างขาเลยเหรอ ไหนโอ้นี่
สวยดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอาเอาถุงมาเอาถุงมาเอาถุงมา เอาถุงมาค่ะน้องตรี
เอาเก็บเอาเยอะๆยังไงก็ให้พี่
ให้พี่ติ๋มใช่ไหมพี่ติ๋มบอกอ้าว
นี่หน่อยหน่อยข้างล่างเยอะ
นี่ตรงนี้ก็เยอะค่ะ
ๆยังไงก็ให้พี่ติ๋มอยู่ดีค่ะ
ตรงนี้ ใช่ไหม
เก็บเลย
พี่ติ๋มบอกโอ้โหพวกเธอเนี่ยนะทำร้ายฉันชัดๆ
อืม โอ้ยนี่เละ
โอ้ยเนี่ยถอนเงี้ยเลยนะ
อืมจ้ะ พอนะ
อุ้ย มันเปื่อยบอกเลยว่าเปื่อย
มีคน
เอาเอาสวยๆเนาะ
เก็บเลยค่ะ
นี่ค่ะเลยถอนอย่างนี้เลยนะคะถอนอย่างนี้เลยค่ะ แหมป้าก้อย ไม่ต้องชมหนูบ่อยก็ได้นะ ชมหนูจังเลยงามงามเนี่ย ขอบคุณค่ะที่ชม หนูก็ว่าหนูสวยอยู่นะ
เออนั่นนะ
<laughs> สวยไปหมดแล้ว โอ้โอ้สวยไปหมดแล้ว
ระวังระวังระวังอุ้ยข้างล่างน่ะเป็นมันเป็นพื้นอันนี้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวข้างล่างนี่
เป็นน้ำแข็งเลยอะ
ใช่
ว้าวอุ้ยสวย
เป็นเลนสกี
พี่ว่ามันเป็นน้ำนั่นน่ะ
เหรอ
ใช่มันถึงได้แข็งขนาดนั้น
แข็งใช่ไหม น่าจะใช่อยู่นะ
มันเป็นน้ำ อุ้ย อันนี้มันเปื่อยค่ะ
มามาขึ้นมาไม่เอา
ใช่ไหม มันสวยอะแต่มันมัน
แต่ว่าข้างล่างน่ะมันสวย
เกรงใจคนทำบ้างเด้อ
อ๋อ
ๆบอบอไม่เกรงใจดอก
อ่ะอ่ะ
เอาไปไหนมาบ้างไหนไหนไปไป
ดูดูนาฬิกาด้วยนะคะ
รู้แล้วมันมันครบสองทุ่มแล้วเอาสอง
โอ้สองทุ่ม
กี่โมงแล้วน้องตี
บ่ายสองแล้ว
ไปไปสองก็ไป
บ่าย กลับไปแล้ว
อุ๊บ โอ้ย บ่ายสองเหรอเร็วจัง
เออเร็วจังเนาะ
เร็วจังอะ
เรามาก็นี่แหละ
จะมากับจะ
เห็ดเนี่ยเต็มอยู่เก็บ
บอ
เราลงเขานะคะ
นู่นแล้วค่ะ
เก็บแน่
อุ๊บ
เว้ย
มัวแต่ดูเห็ด
โอ้น้ำย้อย
น้ำน้อยนี่เห็ด
ระวังเด้อเขาลื่นกันสองคนแล้วเด้
น้ำย้อย น้ำย้อย
เก็บหน่อย
ตรงนั้นอ่ะ
น้ำย้อย
เราจะไปที่อื่นเหรอ
ตะกร้ายายสีเก็บเห็ดหน่อย
เออให้ยายสีเก็บ
เออเก็บยายสี
โอเคค่ะเดี๋ยวยายสีเก็บนะคะเอา
นะ
เอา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 เสื้อแจ็คเก็ตนะ ยายสีจะเก็บเห็ด
ไปสีเก็บเห็ดเหรอคะ
ยายสีเก็บเห็ดก่อนด้วยค่ะ ยายสีต้องนั่งพับเพียบก่อนนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวถ่ายยายสีเก็บเห็ดหน่อยดิ
โอ้น่าเป็นก้อนเลย
มาสิคะ
นั่นตรงที่วางนั่นเห็นไหมเธอ
มาช่วย มาช่วยยายสีเก็บเห็ดหน่อยค่ะ
ไปนั่นนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เห็นแต่ให้ยายสีเก็บ <laughs> ยายสีทำหน้าสวยเก็บเห็ดนะ
ยายสีดูกล้องเลยค่ะดูมือได้เก็บ
<laughs>
ยายสีมองแต่ว่าแต่แอปแล้วอยู่
สีสีเอฟจังเลยเนี่ย
<laughs> อูยังเด้งอยู่เลยนะดอกอะ
โอ้โหดอกเยอะมากเลยวะ
อะไรนึกว่าหน้าเด้ง
หน้าหนูเหรอ
ดอกค่ะ
อ๋ออ๋อโอ้หน้าหนูดอก
ดอกค่ะ เออ
โอ้
ดอกเด้งค่ะ
แอบ
ดอกเด้ง
ดอกเด้งค่ะ
ดอกเด้งเหรอคะ
ค่ะดอกเด้งค่ะ
เหมือนหน้าวาเลยเด้งมาก
ค่ะ
ดอกเด้งค่ะ
แล้วน้องตีรับลูกแล้ว เอาลูกขึ้นไปไปกินข้าวบ้านป้าก้อย
ไปบ้านน้องตรีไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ไปบ้านหนูดีกว่าไหม
ก็มาบ้าน
ใช่เพราะว่าบ้านบ้านพี่ก้อยก็พี่ติ๋มก็ไปด้วยเดี๋ยวค่อยมาส่ง
พี่ติ๋ม ไม่อาหารการกินอยู่บนบ้านนู่นน่ะ
โอ้ย
อ๋อเหรอ
ก็ไม่เป็นไรบ้านหญิงก้อยก็อุ้ยก็มีที่นั่น
เพราะ
นั่นแหละอบอุ่นค่ะ
ไม่เพราะว่าไม่มีที่ให้เด็กวิ่งไง
อบอุ่น
เด็กมันไม่วิ่งเนาะมันก็เล่น iPad อีป้าสิ
iPad เหรอ
เออ
เอาเล่น iPad ไม่ใช่ iPad เหรอ
iPad เอาเปิดแล้วน่ะ มันก็เล่นโทรศัพท์ป้าแหละเออ
ไม่พอดีเอาโอคุเข้าไปบ้านเพื่อนเขา
เอาเหรอพอดีเลยจะให้
เอามาส่องอะไรหนูตรงนี้
เอาก็ดาราน่ะเนาะขอก่อนมา
อ๋อ ครูดี
ดูนะคะดูรองเท้ายายฉิมนะคะนี่รองเท้ายายฉิมเก็บเห็ดค่ะ
ผ้าถุงนี้ผ้าถุงนี้มาจากเมืองไทยนะคะ
ยายชิมเก็บเห็ดนะคะ
ผ้าถุงดังมาจากเมืองไทยนะคะเนี่ย
อย่ามาอย่ามาสอยดากยายชิมเนี่ย
พอแล้ว
มาส่องมาส่องไอ้ยังดากยายชิมเนี่ยโอ้ยตรงโน้นแม่ก็แม่เจ้า
มามืออื่นมืออื่นมืออื่น
เมื่ออื่นเลยติเมื่ออื่นเมื่ออื่นไปทำงาน
มืดไหม
เมื่ออื่นยายชิมไปทำงาน
ว้ามื้อเจ้าทำงาน
อยากไปรับอยู่เด้แต่ว่ามันไกลโพดไปกลับสองชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงล่ะ
ไกลโพด สองชั่วโมงไปกลับก็ทีนู่นน่ะ
ไปกลับสี่ชั่วโมง ไปกลับสี่ชั่วโมง
แต่ว่าร้อยโลเองนะ
ใช่
แต่ว่าร้อยโล ถ้าเป็นบ้านเราขับแปดสิบ
<laughs> มัน ที่จริงอ่ะมันข้ามกันตรงอ่าทะเลนะ ใช่ถ้าไม่มีทะเลกั้นอ่ะแป๊บเดียวเองนะ
ว่า
มันอ้อมทะเลว้ายน้ำ
ถ้าขับแปดสิบร้อยบ้านเราอ่ะ
ตรีตรี
ไม่ใช่นะเร็วๆมานี่เห็นไหมว่าดอกใหญ่มากเลยเร็วๆ
ไหนรักอย่างวะ
ว้ายบ้า เก็บบ้าผีบ้า
ใจร้าย
จริงเลย
ใจร้ายแกคนแก่ ดูสิเก็บ
เหมือนแกล้งคนแก่ซะ
โอ้ยที่สวย
เก็บเก็บ
แล้ว
โอ้ย บอกแล้วบอกแล้ว
รองเท้านี่มันเล็กกว่าว่ะ
อันเล็กไม่เอา ฮะ
รองเท้าเล็ก
รองเท้าเนี่ยเหรอ
เล็ก
พอดีหนูไง เบอร์สามเจ็ดที่จริงหนูใส่สามหกไง
ฉันก็ใส่สามเจ็ดทำไมรู้สึกมันคับวะ
พี่ว่าพี่เห็นมันไม่สวยไง เห็นไหม
พอแล้ว
ดอกมันเล็ก
ดอกมะเล็ก
อ่ะอ่ะ เก็บเลยนะคะ
อู้ดอกใหญ่มาก ดูดอกเห็ด
สวยมากเลยเนาะ
ดอกเห็ดค่ะ สวยมากเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ยข้าง ข้างใต้เห็นนะ
ข้างใจยัง
อืม จก จกดึง จกดึงเลยจ้า จกดึง จกดึงไปไหม
จบอีกแล้ว
ไวๆเลย จกดึงเดี๋ยวนี้ จกดึง <laughs> เสียงนก
ข้างนอก
สองโมงก็มืด
เสียงนกร้องเจียวเจ้า
สองโมงก็มืด
อัน เราก็จะกลับบ้าน
เกหลงลงเหรอ
เพราะวันมันมืดอึดเถิด
พี่เกหลงลง
เราก็ต้องจรจากลาป่าเดดึกจังแก แตงแตงแตง
แรง
แดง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 ทะละแรงแดงแดง
แรงแรง
โอ้ยหีแหบแปะแปะแปะ
ค่ะ ลิเกหลงลงค่ะพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
ลิเกตกห้าง
เรา
ลิเกตกห้าง
แตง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 ลาลงแล้ว
ลา
อะไรเอ้า
โอ้โห นี่หรือจริงๆนะเนี่ยทำไมทำไมเขาไม่รู้จักทำทางให้เราดีๆหน่อยเนี่ย
เออ
เอ้ย จะไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันให้มาทำทางกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าคนจะเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะ
เออ เดี๋ยวไปแจ้งผู้ใหญ่กำนันก่อนเด้อตรี ให้เพิ่นมาเฮ็ดทางให้ซุมเฮาเก็บเฮ็ดดีๆเนี่ย
บ่
มันบ่ใช่อะนะเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะ
คราวหน้าอย่าไปเลือก คราวหน้าไม่เลือกแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เออ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ไม่มาเห็นเฮ็ดทางให้เฮาเลย มันบ่ใช่น่ะ โอ้ย สนุกสนานค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สี่คนสี่สาวสี่ สี่สาว โอ้
เอ้าไปทางไหนกันเนี่ย
เพิ่นน่ะ เพิ่นพายางสี่กับย่างตามเขาแล้วเนาะสุ เอารถเบนซ์ใครมานะครับ อุ้ย โอ้ยใครมี เออ ไม่ไหวเลยนะเนี่ย รถคันนี้เนี่ย พาพาขับแต่เข้าป่ามันอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลยนะ คนคนขับอยู่ไหน ฮะ คนขับอยู่ไหนเนี่ย ถามหน่อยสิ ทำไมมันเป็นจะอี้ เสียงก็จะอู้อี้นะคะ เสียง คับคล้ายคับคาว่าเสียงจะแหบนะคะ <laughs> วันนี้ไม่มี น้ำแข็งนะคะ มีแต่สายน้ำ Oh my goodness <laughs> พี่ติ๋มพี่ติ๋ม พี่ติ๋ม เอา ไม่ <laughs> มีมือไม่ว่าง <laughs> บอกพี่ติ๋มพี่ติ๋มพี่ติ๋มมือไม่ว่างหันไปอ้าวพี่ติ๋มของเต็ม
ก็ของเจ้าแหละหนึ่งถุงเด้อ
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ฮะ ได้ค่ะได้ บอกใครพี่ติ๋มมาบอกวาก่อนไหม
เออ
บอกน้องวาก่อนไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลยเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปสักหน่อยวะ
เหรอ ไม่ดีได้ไหม
อาจจะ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 
ไม่ลื่นหรอก
ไม่ลื่น
นี่นะคะวันนี้ได้แหะมาเท่านี้ค่ะ หาที่ไว้ไม่ได้ใช่ไหมคะ รถคันนี้พาลุยแต่ป่า
ถนนนี่เรามันมีแต่น้ำแข็งแล้วก็ เวลาขับรถก็จะ
สวัสดีค่ะป้าก้อย